วันนี้วันที่ 8 กุมภาพันธ์ 2564 กระผมนายชรัตน์ บุญณสะ ผู้ว่าราชการจังหวัดสมุทรสงคราม ขอชี้แจงกรณีมีข่าว เจอเคสใหม่ที่อัมพวา เป็นแม่ค้าขายหมู เดินทางไปหลายที่ล่าสุดติดเชื้อกว่า 87 ราย เชื่อมโยงแล้วเบื้องต้น 5 จังหวัด คลัสเตอร์ใหม่แม่ค้าขายหมูอัมพวา ติดเชื้อแล้ว 87 ราย เคสใหม่ที่อัมพวา ติดเชื้อเกือบร้อย กระจายแล้วเบื้องต้น 5 จังหวัด พาดหัวข่าวและเนื้อข่าวที่มีการเผยแพร่ในวันนี้ กระผมขอชี้แจงว่าการพาดหัวข่าวหรือการให้ข่าวดังกล่าว มีความคลาดเคลื่อนจากข้อเท็จจริงอย่างมาก ก่อให้เกิดความเสียหายกับอัมพวา และจังหวัดสมุทรสงครามของเราเป็นอย่างยิ่ง ความจริงคืออัมพวาไม่ใช่คลัสเตอร์ใหม่ อัมพวาไม่ใช่แหล่งแพร่ระบาด ไม่ใช่แหล่งกระจายเชื้อ ข้อเท็จจริงคือ ผู้ป่วยรายที่ 47 ของสมุทรสงคราม อยู่ที่ตำบลปลายโพงพางอำเภออัมพวา ประกอบอาชีพขายหมูชำแหละที่ตลาดรถไฟมหาชัย จังหวัดสมุทรสาครเป็นเวลากว่า 20 ปี โดยซื้อเนื้อหมูจากอำเภอโพธาราม จังหวัดราชบุรี ก่อนวันที่ 28 มกราคม 2564 มีการตรวจพบผู้ติดเชื้อในตลาดรถไฟมหาชัยกว่า 20 ราย จนมีการลงตรวจแบบปูพรมในตลาดรถไฟมหาชัยเมื่อวันที่ 30 มกราคม 2564 ตามที่ปรากฏเป็นข่าว เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2564 ผู้ป่วยรายที่ 47 คือแม่ค้าขายหมูรายนี้เข้ารับการตรวจที่โรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศหล้า จังหวัดสมุทรสงครามของเรา พบว่าเป็นผู้ติดเชื้อและได้เข้ารับการรักษาในวันรุ่งขึ้นคือตั้งแต่วันที่ 29 มกราคม 2564 ปัจจุบันรักษาหายแล้วและได้กลับบ้านแล้ว ครอบครัวนี้อยู่ด้วยกัน 4 คน ติดเชื้อจากผู้ป่วยรายนี้ 1 คนคือลูกสะใภ้ส่วนอีก 2 คนคือสามีและบุตรชายไม่ติดเชื้อ โดยสรุปขอเรียนว่าแม่ค้าขายหมูรายนี้เป็นเพียงหนึ่งในจำนวนหลายคนที่ติดเชื้อมาจากตลาดรถไฟมหาชัยจังหวัดสมุทรสาคร มิใช่เป็นผู้กระจายเชื้อ หรือเป็นผู้ทำให้อัมพวาเป็นคลัสเตอร์ใหม่ หรืออัมพวาเป็นแหล่งแพร่ระบาดแต่อย่างใด อัมพวาและพื้นที่ ในจังหวัดสมุทรสงคราม มีความปลอดภัย เพราะศูนย์โควิด -19 จังหวัดสมุทรสงคราม มีมาตรการในการป้องกันเฝ้าระวังและควบคุมโรคเป็นอย่างดี ก็ขอถือโอกาสนี้ ขอฝากถึงสื่อหรือผู้ทำหน้าที่สื่อสารสาธารณะ ควรระมัดระวังในการพาดหัวข่าว หรือควรให้ข้อเท็จจริงที่ถูกต้องชัดเจน ไม่กำกวม เพราะอาจจะก่อให้เกิดความเสียหาย หรือเกิดความตื่นตระหนกได้ ขอบคุณครับ